คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ
โอเคพี่วันนะปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องของ CHIP SMiiST นะครับเพื่อนๆครับแบ่งทุนมาจากไอเช่นวินครับดูในกลุ่มครับบางซีทำไมไม่มาแจ้งลัคกี้ทำไม่รู้ แต่ดูจากเพื่อนๆที่ไปแตกมาไอแปะผมแตกไปแล้ววันนี้ไม่เล่นซ้ำแล้วนะครับเดี๋ยวเลื่อนดูข้างบนหน่อยนึงมีใครแตกโอเค มีคนแตกแมวเหมือนเรานะครับใจเราตรงกันเพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นแมวกันครับวันนี้นะครับให้ดูอีกกลุ่มนึงแล้วกันเป็นจำนวนทั้งหมดกลุ่มที่เรามีนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมลากกันมาดู 1,500 1,800 2,000 2,000 1,100 2,000 2,000 บวกกันเอาเองแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยครับเพื่อนๆครับนะครับโอเค ทุนเรามีเยอะนิดนึงครับ2,500แบ่งมาจากแปะที่เราไปแตกมารอบกลางวันรอบแบบโมงนะครับจัดไปไม่มีคำนวณเลยอีดอก ลองดูว่า ช่วงเวลาแบบนี้บ่ายๆแบบนี้ผู้เล่นเยอะๆแบบนี้นะครับต้องงัดเอาเทคนิคไหนมาใช้ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจมาเหมือนกัน ปรับใช้เอาหน้างานแบบนี้เสมอๆครับ สำหรับสูตรหรือเทคนิคดีๆในการเล่นก็สามารถรับชมได้ในหน้าช่องหน้า channel ของเฮียทั้งหลายนะครับที่ทำคลิปลงให้เพื่อนๆนะครับก็ลองปรับใช้กันดูแล้วกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่สม่ำเสมอเสมอไป 100% ครับช่วงเวลาเปลี่ยนเกมมันก็เปลี่ยนกันเพื่อนครับ ลูกสาหร่ายแบบนี้นะครับสำหรับผมนะครับในช่วงนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่า PG มันห่วยแตกนะครับส้นตีนระยำตำปิไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคที่จะใช้ในการซื้อเพราะผมเป็นสายซื้อนะไม่ใช่สายปั่น ผมจะดูคอมโบเยอะเยอะ เยอะเยอะ แล้วค่อยเข้าซื้อ ให้มันมีคอมโบชุดใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่บึ้มบึ้มคือลือ โอ้โหดอกนี้ถ้าอยู่ข้างในละมึงเอ้ย ปะโถยิ้วไปเลยนะถ้าได้มา90ถ้าอยู่ข้างในคูณสัก30แม่ยิ้มลับทีเดียวเจียว สาหร่ายสบายโรซิท่า ซูชงซูชิลูกเคลูกเจลูกปงลูกปี ไล่กันไปครับซูชิมาแบบนี้ พูดแล้วก็หิวซูชิ ต้องใช้เวลาปรั่นอีกนานหรือเปล่าไม่รู้ครับเอาทุนมาไม่มากไม่น้อยครับเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อไม่ได้เล่น เผื่อซื้อแล้วมันเจ๊งนะทุกคนนะช่วงนี้ก็ต้องทำใจครับวัดกับมันได้แค่เปิด2เปิดสวยงามกับเพื่อนๆครับดอกนี้โซชิหายไปไหนไม่ทราบ เฮ้ยเบ็ด40แล้วก็นิ่งกริบเลยไอ้สัตว์ โอ้โหนิ่ง นิ่งเอ้ยสาหร่ายเบาเกรบโอ้ยไม่ลงมาให้นะซูชิแถวแรกเป็นไงละบึ้มบัมซัมเบ เพื่อนจัดไปดิเพื่อน ปะโถโหย มันเริ่มนิ่งแล้ว bet สูงไม่ค่อยคำนวณสักเท่าไหร่ครับทุกคนครับจะทำยังไงกับมันดีว่าแข็งชิบหาย แข็งแบบนี้ ก็ซื้อสิครับ รอ combo แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวได้ combo มาผมซื้อแน่ครับทรงนี้ไม่สวยแล้วครับ นะเล่นข้างนอกเล่นยากจุงเบย จุงเบยจุงเบย ไหลๆลงมาเป็นคงเป็นคิวครับ ตอนนี้แหมไม่ต่อซื้อแม่งหมันไส้750โอ้ยอุ๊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 ยเดี๋ยวนี้ผมเล่นไม่เปิดเทอร์โบนะทุกคนนะมันไม่เข้าเปิดเทอร์โบแล้วมันแข็งอุ๊ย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 ยัง4ตัวอยู่อุ๊ยอุ๊ยยัง3ตัวอยู่พูดผิด4ตัวแล้วอุ๊ยตัวที่5อุ๊ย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 อือหือ ไอ้สัสลุ้นตั้งนานได้มา4ตัวปกติครับ10หมุนกดที่ไม้เอกเหมือนกันครับทุกคนครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าต้องใช้สัก ดวงอีกกี่ชีวิตครับกว่าจะเอาชนะไอ้แมวนี่ได้แม่พัดไม่ลงมาให้ตัวคูณยังอยู่ที่คูณ2ไม่มีแมวไม่มีตัวแดก อย่างน้อยก็เป็น combo แบบนี้ไปก่อนต่อเนื่องไปด้วยสาหร่ายสบายลูซีท่าวายลึกแบบนี้ได้แดกสาหร่ายกับเจอีกรอบหนึ่งต่อเนื่องไปด้วยลูก A แบบนี้ ฟึบรับลงมาเป็นตัวคูณ4พึ่งมาไอสัตว์ combo กันไปเพ่นพ่านหมดแล้วตัวแมวพึ่งมา7หมุนที่เหลือว่ายังไงเพื่อนคูณ8ไปแล้วดอกนี้นิดหน่อยไม่มี combo ได้มาปึ๊บ ได้แบบบึ้ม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 คือ เคเบากริบ A ต้องเข้าแล้วแหละแถวแรกไม่มาให้ ถามว่าแบบนี้มันจะแตกไหมบอกเลยว่าแบบไม่เลอะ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  ไปดิเพื่อนลูก10ต่อเนื่องเจว่าไงเพื่อนเป็นโคมแดงไปก่อนถ้าเป็นโคมเขียวละก็แถวนั้นก็ต้อง1,500ชั่วโมงหนึ่งฟึบฟรับไป ไอ้สาหร่ายไม่ลงให้แถวแรก 1,100 1,015นะครับจะพูด 1,100 อีดอก อาตามาตาเรือไม่ดูเลยนะครับ3หมุนสุดท้ายสวยงามกับดอกนี้เยดเคคูณ18 432พัดกับซูชิไม่เข้าแก๊ปเข้าเกาะเข้าไข่ให้มันลงมา4 3 2ครับดีไม่เป็น2 3 4เหลือ2หมุนมาที่ 1,648 แล้วทุกคนครับแตรดสั่นไปแล้วคูณ20สุดท้ายเป็นยังไงเพื่อนยิ้มแย้มแจ่มใสเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ก็กำไรครับซื้อที่750ได้เพิ่มเติมมานิดหน่อย 1,648 เติมทางต่อเนื่องกันเลยแล้วกันนะทุกคนนะ ลองปิดเทอร์โบเหมือนเดิมครับบอกแล้วว่าช่วงนี้ผมไม่ชอบเปิดเทอร์โบครับมันไม่แตกให้ผมนะมันงุดหงิดครับ PG ช่วงนี้ อุ้ย combo มาอีกแล้วครับต้องจัดแล้วมั้งเนี่ยอย่ารีรอนะในระหว่างที่มันแตกอยู่แบบนี้ก็รัวๆกันไปเลยแล้วกันถ้ามันมี combo นะครับ โอ้ยฟึบฟรับอย่างนี้น่าจะได้4ตัวแหละอุ๊ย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 แหมอุ๊ยซะ อีกรอบหนึ่งครับทุกท่านครับ ทุกท่านครับ ไอ้ มาดิเพื่อนลงมาหน่อยเพื่อนอย่านิ่งอย่ากลีบเพื่อนปะโถยิ้วอยู่ที่คูณ4ลักษณะเหมือนตาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับไม่แตกให้กูชิบหายแล้ว อาชีพหายแล้วครับทุกท่านครับเปิดนี้น่าจะเจ๊งไม่เป็นท่าคูณ8ฟึบรับสาลายกับ A ไปก่อนได้กินต่อเนื่องไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก5หมุน ยังได้มาไม่ถึง100เลยนะครับซื้อที่750ส่งติงจริงๆเฮ้ยเคมาอย่างนี้สวยงามตั้งวายล็อกวายลำกินคิวไปก่อนเพื่อนปาโทโหฮิวแถวแรกเป็นคิวไปซะ ยังอยู่ที่216ครับน่าจะจบไม่สวยงั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักเปิดเพราะเรามี เท่าทุนอยู่เท่าทุน มาได้เป็นแมวมากรุบกริบกรุบกริบแต่ไม่มีอะไรให้เราชื่นใจเลยครับเอ้ยดอกนี้ยังไงเพื่อนคูณ16ไปก่อน168ต่อเนื่องเป็นเยสเคคูณ20 A กับ10ไปก่อน Y ตั้งลำตั้งล็อกสาลายไปซูชิต้องมาเพื่อนซูชิเป็น10ตั้งลำตั้งล็อกเป็น Y ซูชิทั้งแผง เย็ดเค 2,540 ครับเพื่อนๆครับไม่ต่อแล้วนะแบบนี้นึกว่าจะเน่าจะบูดแต่สุดท้ายมันก็ ให้กูมา 2,099.6 นะครับ 2,099 2,900 ก็มาอีกดอกนึงคูณ26สาหร่าย KJ ไปก่อนเพื่อนดอกนี้585ไม่มีต่อเนื่องให้เราแล้วจบที่คูณ26ครับเยดเค585ในเปิดนี้เพราะฉะนั้นก็เยดเคเลิกเล่นครับเพื่อนๆครับไม่ไปต่อครับไม่ดึงดันอยู่แล้วครับได้แล้วหนีวิธีของเรากลุ่ม Lucky Time ที่แจ้งไปต้นคลิปครับกลุ่มแจ้งเกมนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับนะอย่าลืมแล้วกันครับทุกคนครับสมาชิกเพ่นพ่านไปเลยขอบพระคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้แล้วกันครับฝากเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยผมแคปจอไม่ติดไม่รู้เป็นอะไรนะ จะกดแคปแล้วไม่ค่อยติดนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามได้เลยครับทุกคนครับ นะจ๊ะนี่ติดสักทีกูจะแคปตั้งนานแล้วมันไม่ติดนะกว่ามันจะติดให้ นะลาไปก่อนแล้วกันในคลิปนี้สวัสดีครับผมแคปอีกทีหนึ่งนะครับมันมีหลายกลุ่มครับอยากให้เพื่อนดูต้นคลิป โอเคบาย อุ้ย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 